โอเคจากที่เปลี่ยนยางกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันว่าคุณหมอนะคะใส่อะไร ในปากของแบงค์มากนะคะรอบนี้ก็ จัดฟันรอบที่เท่าไหร่ละแบงค์จัดฟันนะคะตั้งแต่เดือนแบงค์เริ่มจัดฟันนะคะตั้งแต่เดือนประมาณมิถุนายนนะคะไม่ก็กรกฎาเนาะปีที่แล้วนะคะก็คือปี59แล้วก็วันนี้นะคะครบรอบในการที่จะไปเปลี่ยนยางนะคะวันนี้เราก็จะมาดูว่าหลังจากที่แบงค์เปลี่ยนยางแล้วคุณหมอใส่อะไรในปากแบงค์บ้างอะมาดูกันนะคะ สังเกตก่อนอันดับแรกจะซูมดีกว่า โอเคต้องบอกปัญหาของแบงก์ก่อนก็คือเป็นคนนะคะที่ฟันเอียงเห็นไหมมันไม่ตรงตรงร่องปากนะคะแบบนี้ เห็นไหม แล้วตอนที่มันไม่ตรงเพราะว่า ก็คือตอนนั้นอะแบงก์จะมีฟันงอกตรงนี้ออกมานิดนึงแต่ว่ามันเป็นฟันพิการมันคือแบบมันออกมานะเว้ยแต่มันไม่ยาวแล้วมันก็ไม่โตเลย4 ปีมันก็อยู่อย่างนั้นสั้นอยู่อย่างนั้นแล้วก็ถอนออกไปนะคะถอนตอนประมาณ น่าจะม.4 หรือม.อะไรสักอย่างนี่แหละไม่ม.4 ก็ม.5 เนาะถอนออกไปแล้วทีเนี้ยมันทำให้พอเราถอนตรงนี้ใช่ไหมมันก็เป็นช่องว่างแล้วมันก็ทำให้ฟันเราเนี่ย เอียงนะคะหรือว่าฟันล้มไปฝั่งนี้มันก็เลยทำให้แบบเอียงมากขึ้นแล้ววันนี้ไปพบหมอหมอบอกว่าก็คือวินิจฉัยแล้วใส่ยางเสร็จเรียบร้อยหมอก็บอกว่าแบงค์เนี่ยก็คือจะมีปัญหาตรงที่ ใส่ได้แล้วก็จัดได้แต่อาจจะฟันไม่ตรงเป๊ะเพราะว่าคือมีปัญหาอยู่ที่ตรงขากรรไกรหรือว่าตรงกรามเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วก็มีปัญหาเยอะไปอีกอ่ะโอเคมันมาดูกันนะคะว่าหมอใส่อะไรกันบ้าง คือตอนนี้ดึงฟันตัวเองเจ็บมาก อ่ะนี่ ก็มียางนะคะที่เป็นลักษณะ ยางวงลิงนะคะก็ ที่มันเป็นวงกลมเนี่ยใส่อยู่แล้วทุกซี่ จะถึงด้านในสุดแต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ก็คือเชนด้านบนที่มันเป็น3ห่วงสีเหลืองเนี่ยค่ะถอนฟันเพิ่มออกไปทั้งหมด3ซี่ก็คือมีซี่นี้ที่ถอนออกเพิ่มซี่นี้ซี่นี้ นี่เห็นไหม ถอนออกไปแล้วแล้วก็วันนี้คืออุปกรณ์ใหม่นะคะที่พีคมากนะคะเวลาเราเห็นคนจัดฟันก็จะมียางดึงฟันอย่างนี้อยู่แต่ว่าของแบงก์ก็คือดึงไกลอ่ะมันก็เจ็บอยู่นะ นี่ไงเห็นไหม มืดหรือเปล่า นี่นะคะให้สังเกตก่อน โอเค คือไอ้เจ้ายางตัวนี้มันจะดึงควันกับตัวเนี้ย ไม่รู้เขาดึงยังไงแต่ว่าให้ใส่ตัวนี้กับตัวนี้แบงค์ได้มา2ข้างนะคะก็ดึงกับตัวนี้ แล้วก็ดึงกับตัวนี้ซีกนี้นะคะ ก็คือฟันตัวนี้คุณหมอบอกว่าไม่ใช่ฟันสิ คือยางตัวนี้นะคะ คุณหมอบอกว่ามันจะมีอายุการใช้งานเนี่ยทั้งหมด 12 ชั่วโมงไอยางที่ใช้ดึงฟันสองเส้นเนี่ยมีอายุการใช้งาน 12 ชั่วโมง ก็เราต้องเปลี่ยนตลอด หรือว่าการกินตอนกินข้าวเนี่ยเราก็ต้องถอดออก เมื่อกี้ไปแปรงฟันมาก็ลองถอดออกไปเนาะแล้วแบบเฮ้ยใส่ยากมากอะ คือด้วยความที่มันดึงคนละฝั่งกันแล้วดึงออกมาอย่างเงี้ย ดึงเข้าไปข้างในสุดแล้วมันใส่ยากมากแล้วฟันของแบงค์อะซีกในเนี่ยมันเตี้ย มันก็ทำให้ใส่สั้นมาก ใส่ไม่ใช่ใส่สั้นสิใส่ยากมากนะคะ ก็เมื่อกี้นั่งจนแบบน้ำลายหกน้ำลายเรียกกันไปเลยกว่าจะใส่ได้ <laughs> คือตลกมากนะคะแบงค์ใช้ช่วยอุปกรณ์ช่วยก็คือ ถ้าใช้ไม้จิ้มฟันมันคงจะแหลมไป แต่ว่าแบงค์มีนะคะ เป็นก้าน เป็นแบบไหมขัดฟันรูปแบบแบบนี้ใช้ขัดฟันด้วยสำหรับคนที่ไม่จัดฟันก็สามารถไปซื้อมาแล้วใช้ได้นะคะ มันง่ายกว่าไหมขัดฟันเพราะว่า ถูได้เลย ถูตามร่องอย่างเงี้ยเพราะว่าจะ ขจัดนะคะ พวกคราบพลักหรือว่าคราบสกปรกของเราที่เศษอาหารที่เรากินแล้วมันไปตกตามร่องฟันเนี่ย ขจัดออกแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ฟันผุด้วย คือแบงค์ลองใช้เนาะก็ประมาณแบบวันหนึ่งก็มาแคะออกเงี้ยหลังจากแปรงฟันก็จะมีเศษอาหารเนี่ยเหม็นมากหลุดออกมานะคะ ก็คือแบบเฮ้ยอยากจะแนะนำทุกคนนะ มันจำเป็นต้องซื้อไว้อันเนี้ยมันเป็น item ที่ทุกคนต้องใช้ <laughs> บางคนเนี่ยหน้าตาสวยจริงฟันขาวจริงนะคะ แต่มาคุยกันแล้วเหม็นปากมันไม่โอเคละจริงๆ แล้วก็อยากจะที่มาอัดคลิปวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่า คือมีน้องๆนะคะคอมเมนต์มาเยอะมากเกี่ยวกับการจัดฟันอยากให้พี่แอง review ว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ก็มา review กันแล้วเนาะว่ามันเป็นยังไง วันนี้ก็มาสภาพแบบเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็กลับมาจากคลินิกจัดฟันเลย ก็หัวโปกนะคะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใส่วิกไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ก็แต่งหน้าอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็ วันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สอบถามเกี่ยวกับการจัดฟันเนี่ยแบงค์แนะนำว่าแต่ละคนเนี่ยฟันมันไม่เหมือนกันปัญหาของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันฟันเหยินฟันซ้อฟันเกมันก็ไม่เหมือนกันแนะนำให้ไปศึกษาไปปรึกษานะคะที่คลินิกใกล้บ้านหรือว่าที่เล็งไว้เนี่ยไปเข้าไปปรึกษาเลย เชื่อว่าคุณหมอเขาใจดีอยู่นะสามารถไปปรึกษาได้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะออกแบบการจัดฟันแฟชั่นก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนนะคะอย่าไปจัดเลยเพราะว่าคือแบงค์ก็อยากจะมีแบบฟันตรงที่สวยแล้วใครฟันสวยแล้วก็ แนะนำอย่าไปจัดให้มันเล่นคือแบบบางครั้งการจัดฟันไม่ได้แปลว่าเป็นคนน่ารักหรือว่าแอ๊บแบ๊วทำให้เราสวยขึ้นนะคะ ถ้าไม่ได้จัดฟันแท้เนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสกปรกฟันเหลืองปัญหาตามมาฟันพุงฟันผุติดชงติดเชื้ออีกมากมายนะคะ ข่าวเขาก็แชร์กันอยู่เยอะแยะเนาะก็อยากจะให้รณรงค์เรื่องนี้มากกว่าว่า ถ้าไม่ใช่ของแท้หรือว่าไม่ใช่ตามคลินิกที่แพทย์แบบว่าเป็นแพทย์จริงๆอะไรเงี้ยก็อย่าไปจัดดีกว่าแฟชั่นมันก็อันตรายอยู่แล้ว